สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับขณะนี้ สิบนาฬิกา
อนุโมทนาบุญ
สี่สิบห้านาทีนะครับสาธุครับ
เอาบุญทุกวันเลยให้แข็งแรงนะลูกเด้อเรียนเก่งๆนะครับ
ต้นนั้นเด็ก ต้นนั้นเด็ก
สาธุสาธุครับ นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
นั่งก่อนคุณตานั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอนุให้ก่อนแล้วรวมกันเป็นพันแล้วเนี่ย น่าจะพัน อันนี้มันยังคะนี่
พระเอกอะไรลูกลูกมันคืออะไรลูกอะไรครับเนี่ย มันไม่มันคืออะไรครับ เนื้อ เนื้อวัวเนื้อ
เนื้อทอดใช่ไหมครับผม อ่ะสาธุอนุโมทนาบุญครับ อ่ะอาหารเที่ยงนะครับ
มื้อเที่ยง
หลวงตาท่านบอกว่าอาหารเที่ยงนะครับ
หยิบนมให้น้องเลยนะ มีนมมีน้ำส้มหยิบให้น้องแจกน้องด้วย
เดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ
เจ้า อยู่หลังลงไปทางนั้นน้องอยากได้เจ้า เจ้าอะไรอันนี้ตัว จะมีรถ มีคุณโดนมีคุณโดน เออใครจะหอดเลยนะ วัดเอาวัดเอา ลงลงครับลงครับ ครับลงเลยครับครับ
สาธุสาธุครับ
จับน้ำยาย
สาธุสาธุครับผม
โอ้ โอเคว่าเลย
อันนี้ นะครับ
มูลนิธิ
พญานาคนะสวยมากครับ
จับน้ำครับสาธุสาธุ
จับน้ำครับจับน้ำครับจับน้ำก่อนจับน้ำก่อนครับ
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋า
กระเป๋ากระเป๋า
ไม่ได้ถวายนะครับ เอาออกข้างหลังข้างหลังข้างหลังเลย
ข้างหลัง
ครับครับ
จับน้ำ
จับน้ำครับครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
พระที่บ้านด้วยยาย
นะครับ หลวงตาท่านให้เอากระเป๋าสตังค์ออกนะครับ เพราะกระเป๋าสตังค์ท่านจะไม่เคาะให้นะครับ
ครับจับน้ำยกครับถ้ายกได้ยกยกไม่ได้มาไม่ติดครับไม่ต้องยกครับถ้าไม่ยกไม่ได้ครับ จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ครับ ซ้อนกันครับพี่ซ้อนกันไว้ซ้อนน้ำไว้ซ้อนน้ำไว้ครับ
สาธุสาธุครับ
สาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุ ครับนะครับตอนนี้ก็มาถึง
ครับ
หน้าโรงเรียนบ้านเชียงเซา
ในขบวนน้ำน้ำมีเยอะไหมครับในในในรถเนี่ยเฮ้ย รถรถขนน้ำมีน้ำเยอะไหมเอ่ย
เอานักเรียนเนี่ยพากันไปแจ้งกันกินด้วยนะเด้อ เอากล้องเอากล้องเลย
ด้านหลังด้านหลัง น้ำเยอะไหมด้านหลังน้ำเยอะไหม
โรงเรียนบ้านเชียงเซานะครับ มีคณะคุณครูแล้วก็เด็กๆนะครับรอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ อยู่หน้าโรงเรียน ยกเลยนะครับผม
สาธุ
คนไหนเป็นครูครับ
นั่งจากนี่ไปค่ะ
นี่ครับเป็นคุณครูอาจารย์ครับ เป็นคุณครูอาจารย์ โรงเรียนบ้านเชียงเซานะครับ ครับ ก็เด็กๆนะครับ
รถน้ำนะครับรถน้ำหนึ่งคันรถนะครับ
บ้านเชียงเชียงเซา
จะมีรถคันหนึ่งนะครับ
บ้านเชียงแล้วก็บ้านเชียงเซา
นะครับ นะครับ โรงเรียนบ้านเชียงเซานี่อำเภอศรีสงครามนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับยังอยู่ในเขต อำเภอศรีสงครามอยู่นะครับ ของจังหวัดนครพนมนะครับ สาธุสาธุครับ ครับน้ำน้ำหนึ่งคันรถนะครับมอบให้โรงเรียน เชียงเซานะครับ
ยาอะไรครับ ยาสามัญ
ครับจุดนี้ก็เป็นหน้าโรง พยาบาลนะครับนี่รปสตนะครับบ้านเชียงเซานะครับรปสตบ้านเชียงเซานะครับ <laughs> สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ นะครับนี่รปสตนะครับเชียงเซานะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับแกจะ